สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจนิสสันคุณอั้นนะครับ วันนี้เราพามาชมรถเปิดตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ยืนข้างผมนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นนิสสัน New Terra นะครับ บอกเลยว่า New Terra จริงๆนะครับลืมโฉมเก่าไปเลย ผมบอกว่าลืมโฉมเก่าไปได้เลยนะครับ New Terra นั่นเอง ด้านหลังนะครับ อย่างที่บอกว่ามาชมกันใกล้ๆเลยนะครับ ด้านหน้านะครับใหม่หมดจดนะครับ จะบอกว่าเอามาใส่ได้ไหมใส่ขับเทอร่าตัวเก่าไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวกระจังหน้าตัวใหม่ นะครับ ไฟหน้าบอกเลยว่าไฟหน้าเราเป็นไฟ Quad LED Quad LED นะครับก็คือไฟ 4 ดวง นะครับ ด้านล่างเป็นไฟต่ำด้านบนเป็นไฟสูงนะครับ พร้อมไฟ Daylight นะครับ บอกเลยว่าสวยมาก เดี๋ยวผม insert ให้ดูไฟเป็นยังไงนะครับ อย่างหล่ออย่างเท่นะครับ มาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเซ็นเซอร์ 4 จุด อันนี้ครับมีให้เพื่อความปลอดภัยนะครับทำงานตลอดเวลานะ ผมบอกเลยทำงานตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังยังไง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเพราะรถเราค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ไฟ LED ไฟตัดหมอกอีก 1 จุด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่หมดจดเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเป็นไฟครอบแบบตัว GTR ด้วยนะครับ เป็นโฉม GTR เลยนะครับมาด้านหน้าระบบความปลอดภัยเดี๋ยวผมจัดเต็มให้อีกทีหนึ่งวันนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคนะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากระโปรง เป็นฝากระโปรงแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นลอนแต่เป็นลอนที่ slope ตรงนี้มาค่อนข้างต่ำทำให้วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับจะบอกว่าตัวเก่ามีจุดด้อยยังไง ตัวใหม่เราขจัดจุดด้อยตรงนั้นไปให้หมดเลยนะครับ บอกเลยว่า ดีเยี่ยมที่สุดแล้วไล่ดูด้านข้างเลยนะครับ ด้านข้างอย่างที่บอกว่าล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับ ให้มาเลยพร้อมยางบริสโตนนะครับ ชัดเจนนิดนึงก็คือตัวเนี้ยตัวเก่านะบนด้านหลังเป็นดรัมเบรกต่างๆ ไม่มีแล้ว ตอนนี้เราใส่เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับดิสเบรกเราก็ใส่มาดีที่สุดนะครับดีที่สุดคืออะไรขนาดจานเบรกนะครับ บอกเลยว่าเต็มซุ้มล้อ นะครับ เต็มซุ้มล้อหมายความว่าด้านหน้านะครับ เราใส่ให้ 350 มิลลิ นะครับให้ 350 มิลนะครับ ด้านหลังเราใส่ให้ 330 มิลนะครับ ใหญ่แบบใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่ต้องห่วงว่าใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่ดียังไงนะครับ 1 คือระบายความร้อนได้ดี นะครับ 2 คือจับเบรกได้ดีนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการเบรกให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ด้านข้างก็จะทั่วๆไปแล้ว อันนี้ผมว่ามีทุกคันอยู่แล้วปกตินะครับ ไฟเลี้ยว LED ด้านข้างนะครับ บันไดด้านข้างนะครับ ด้านข้างจริงๆก็น่าจะเป็นตัว Curve ที่อาจจะปกติ basic นะครับไฮไลท์เดี๋ยวจะมีด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคมาด้านหลังกัน ด้านท้ายเด่นๆเลยนะครับเอาโครเมียมก่อนโครเมียมตรงนี้ย้ายขึ้นมาข้างบน นะครับแล้วก็เทอร่าชัดเจนนะครับบอกเลยตัวนี้ไม่ใช่โครเมียมที่เอามาแปะไว้นะครับมันไม่ได้มาแปะไว้นะครับมันฝังอยู่ในตัว ฝากระโปรงเลยนะครับเราค่อนข้างที่จะลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับและที่เด่นตรงนี้นะมาไปแล้ว นะครับไฟหรี่แบบ light guide นะครับ light guide ตัวนี้ก็คือทำให้ดู มีอะไรนะดูมีอะไรดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นไฟเบรก LED แล้วนะครับไม่ต้องบ่นว่าไม่ใช้ LED รถตั้งล้านกว่าบาทไม่ LED อันนี้จัดให้แล้วเป็น LED นะครับก็เพิ่มความสวยงามและดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับฝาท้ายกันชนท้ายไม่ใช่แบบเก่าเลย ยกมาใหม่หมดนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุด นะครับแล้วก็เป็นตัวกาด เป็นว่าเหมือนกาดกันกระแทกนะครับทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองประตูท้ายอย่างที่บอกว่าก็เป็นประตูท้ายแบบไฟฟ้านะครับใช้งานง่ายๆแค่เตะ แค่นี้ง่ายกว่าตัวเก่าเยอะ นะครับบ่นว่าตัวเก่าเตะไม่โดนบ้างแหละเตะอย่างนั้นเตะยากตัวนี้ง่ายๆเตะเปิดเสร็จปั๊บเตะปิด แค่นี้ สบายๆมีระบบกันหนีบ เป็นไง ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะหนีบไหมอันตรายไหมไม่อันตรายนะครับพร้อมระบบปิด ตัวนี้ก็ได้ ประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับอย่างที่บอกว่าเราใส่มาเต็มใส่มาจัดเต็มให้เลยมาถึงด้านในอย่างที่บอกดูการตกแต่งนะครับแบบใหม่หมดจดทั้งหมดทั้งคอนโซล นะครับตัวนี้ใส่คอนโซลนุ่ม soft touch แทบทุกจุดนะครับ soft touch ผมว่ามากที่สุดใน segment นี้แหละนะครับเครื่องเสียง นะครับมาถึงเครื่องเสียงก่อนเลยนะครับเครื่องเสียงมาเห็นใกล้ๆนี่เครื่องเสียง9นิ้วนะครับผมบอกเลยว่า9นิ้วระบบดีที่สุดนะครับ Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับไม่ต้องเสียบต่อวุ่นวายอีกต่อไปนะครับจัดเครื่องเสียงหน้าจอ9นิ้วแล้วยังไม่พอเครื่องเสียง Bose ดีที่สุดนะครับ8จุด ลำโพง8ตัวพร้อมซับมูฟเฟอร์นะครับอย่างที่บอกว่าใส่แบบจัดเต็มให้เลยนะครับและเบาะนะครับอย่างที่บอกเบาะ soft touch แล้ว เป็นเบาะแบบใหม่นะครับลายเย็บแบบใหม่นะครับเบาะหนังตกแต่งด้วยสีแดงวายแบบวายแดงนะครับแล้วก็สีดำหรือ เราสามารถเลือกได้นะครับในสำหรับ VL ก็เลือกเป็นสีเบจก็ได้นะครับเบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้า นะครับทั่วไปนี่ปรับไฟฟ้าพร้อมปุ่มด้านหลังอัตโนมัตินะครับโอเคมาเป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งครับตัวนี้ไฮไลท์ก็คือเป็นตัว คอนโซลเกียร์นะคอนโซลเกียร์ก็มี soft touch นะผมบอกเลยว่า soft touch นะครับ ระบบ Diff Lock นะครับสามารถปรับได้เบรกมือไฟฟ้านะครับใช้งานได้ตัวพับเบาะไฟฟ้ายังมีอยู่นะครับระบบคันเกียร์นะครับคอนโซลแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับตัว Wireless Charger จัดมาให้อีกนะครับ Wireless Charger พอไหมไม่พอที่เสียบที่ชาร์จแบตจัดไปให้อีก5จุด 5 จุดก็คือตรงนี้2จุดนะครับคอนโซลกลาง2จุดแถวที่3 1จุดนะครับอันนี้ก็จัดให้เต็มเหมือนกัน นะครับมายังไม่พอมาใกล้ๆนะครับตัวนี้ พวงมาลัยนะครับจริงๆแล้วตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับตัวนี้ก็ปรับมาใหม่นะครับแล้วก็ทำให้มันดูหรูหราแล้วก็ใช้งานดีมากยิ่งขึ้น นะครับเราปรับอัตราทดนะครับในการหมุนพวงมาลัยนะครับก็จะขับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นพร้อมหน้าจอดิจิตอล นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับขนาด7นิ้ว นะครับก็ทำให้มันดูหรูหรามากที่สุดนะครับผมว่าดีที่สุดใน segment นี้แหละนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับภายในนะครับจัดให้เต็มเดี๋ยวพาไปดูเบาะด้านหลังกัน มาถึงด้านในนะครับก็อย่างที่บอกว่าเบาะนะครับเป็นเบาะแบบ theater seat จะสูงกว่าด้านหน้านะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการนั่งดีมากยิ่งขึ้นลดอาการเมารถ นะครับเบาะอย่างที่บอกว่าทำแบบใหม่นะครับ ทำให้มันดูนุ่มนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่ม entertainment เข้าไปอีกนะครับพร้อมจอกลาง 11 นิ้วผมบอกเลยไม่กระจอกงอกง่อยแล้วนะครับไม่งอกง่อยแล้วนะใช้งาน 1 บอกเลยว่า Netflix ใช้ได้แล้ว YouTube ใช้ได้แล้ว Disney ก็ใช้ได้แล้ว นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรทั้งนั้นแถมให้จัดการให้นะครับดูแลให้ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับนั่งหลังดูอะไรเต็มที่แยกกันนะจอหน้ากับจอกลางใช้งานแยกงานแยกชั้นใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือจอกลางเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวแอร์นะครับแอร์ก็มี2ตอนนะครับปรับ พัดลมได้1 2 3 4นะครับหมุนปรับได้นะครับแอร์ไม่พอก็มีแอร์ตัวคอนโซล ให้อีกนะครับเพิ่มความเย็นเข้าไปอีกจะได้เย็นทั่วถึงกันเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคตรงนี้แล้วก็เบาะแถว3นะครับเบาะแถว3อยู่ด้านหลัง นั่งได้นะครับอันนี้พับเก็บไว้เนาะก็เดี๋ยวจะดูให้ดูว่าด้านท้ายมีที่เก็บสัมภาระนะครับหรือที่เก็บของมากน้อยเพียงไหนนะครับเดี๋ยวพับเบาะตัวนี้ให้ดูนะครับประมาณนี้ปึ๊บ ปุ๊บ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าพับแบบนี้ได้เลยนะครับหรือพับแบบนี้ก็ได้ ได้แบบ2แบบนะครับมาใกล้ๆนะครับอันนี้อย่างที่บอกก็สามารถที่จะเก็บของได้เลย วางราบยาวๆนะครับหรือขึ้นมานอนก็ได้นะครับเบาะสามารถเลื่อนได้ ประมาณนี้ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวยังไงผม มีระบบความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีระบบความปลอดภัยมีอะไรบ้างนะครับโอเคไป โอเคครับด้านในอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีระบบความปลอดภัยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มต้นที่จุดง่ายๆนะครับก็คือเป็นตัวกล้อง4จุดรอบคันนะครับกล้อง4จุดรอบคันอย่างที่บอกว่าก็คือเป็นกล้องอันนี้คือจริงๆมันอาจจะเป็นรถเป็นกล้องที่มีเหมือนกันทุกๆตัวอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นกล้องด้านหน้าด้านหลังด้านท้ายซ้ายขวานะครับแต่ตัวนี้มันจะมีความพิเศษก็คือจะเป็นระบบที่ทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์ที่4จุดด้านหน้าด้านหลังนะครับก็คือถ้ามีการเข้าไปใกล้วัตถุหรือมีวัตถุวิ่งเข้ามาหานะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่กันพร้อมกับแสดงภาพที่หน้าปัดตัวนี้ด้วยหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับขนาด9นิ้วดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นกระจกนะครับที่สามารถที่จะดูได้นะครับผ่านการใช้งานนะปกติถ้ากล้องทั่วๆไปนะครับก็กระจกทั่วๆไปก็คือจะเป็นกระจกที่มองผ่านตรงนี้นะครับก็จะเห็นวิสัยทัศน์ไม่ได้ดีมาก ชัดเจนนะครับถ้าขนของเยอะหรือนั่งเยอะนะครับเรามีอีกโหมดนึงก็คือเป็นการปรับนะฮะ กระจกตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นกล้องนะครับที่ฝังอยู่ด้านหลัง ทำให้เรามองชัดเจนนะครับ ติดฟิล์มเข้มหรือฝนตกอะไรเงี้ยก็ไม่กลัวแหละนะครับมองชัดเจนนะครับเราบรรทุกของเต็มๆยังไงก็สามารถที่จะมองตรงนี้ได้นะครับโอเคจะมีระบบความปลอดภัยหนึ่งตัวก็คือระบบเตือนการชนด้านหน้า นะครับแล้วก็เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเรายังขับรถไปเราเพลินปั๊บเพลินขับเพลินนะครับรถด้านหน้าเบรกกระทันหันนะครับด้านหน้าเบรกไม่พออีกคันนึงเบรกหมายความว่าอีกคันนึงรถคันนี้สามารถจับได้2คัน คันด้านหน้าแล้วก็จะมองไปถึงอีกคันหนึ่งนะครับถ้าเขาเบรกนะครับแล้วถ้าเราเผลอแล้วเราไม่ได้เบรกรถคันนี้จะเตือนให้ก่อน นะครับถ้าเตือนแล้วยังไม่เบรกอีกรถคันนี้เบรกให้อัตโนมัติ แต่ความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือระบบความปลอดภัยเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับมีตัวหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นตัวที่เตือนนะครับเตือนออกนอกเลนนะครับอย่างเช่นถ้าเราขับแล้วนะครับมีการคล่อมเลนนะครับหรือไปเหยียบเส้นทึบอะไรต่างๆนะครับเตือนอาการหลับในต่างๆนี้ก็สามารถที่จะมีการเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็มีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับคือระบบ Blind Spot Warning นะครับ Blind Spot Warning ก็คือรถกรณีอย่างเช่นถ้าขับไปมีรถด้านซ้ายหรือด้านขวาแซงนะครับก็จะมีการเตือนนะครับด้วยไฟที่กระจกมองข้างนะครับและก็เสียงด้วยนะครับกรณีถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีการเตือนด้วยเสียงด้วยนะครับระบบนะครับทุกอย่างอย่างที่บอกว่าเราจัดมาให้เต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจริงๆเราเป็นรถที่เป็นเทอร่า นะครับเป็นรถครอบครัวนะครับยังไงก็ต้องมี Safety Shield นะครับทำให้มีความปลอดภัยในทุกๆเส้นทางด้วยนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของระบบความปลอดภัยของ นิสสัน New Terra นั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ โปรโมชั่นเลยก็ได้นะครับ จริงๆ โปรโมชั่นคันนี้ครับเราจัดให้พิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับนิสสันคุณอั้น นะครับก็คือตอนนี้กรณีจัดไฟแนนซ์นะครับก็จะมีดอกเบี้ย 1.49% นะครับฟรีประกันภัยชั้น 1 ของแถมเต็ม จัดให้แน่น ๆ เลยนะครับ อย่างอยากจะทราบนะครับ ตัวนี้ราคารถจริง ๆ แล้วราคารถเราเริ่มต้นที่ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นนะ แต่ตัวที่เราโชว์อยู่ตอนนี้นะครับคือตัวท็อป ราคา 1,499,000 บาท นะครับ ก็สามารถที่ลูกค้าตอนนี้ครับสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้ว นะครับ หรืออยากจะลองขับ หรืออยากจะดูรถก็ติดต่อนิสสันคุณอันมานะครับ ตามเบอร์โทรก็ได้ครับ 0961474591 นะครับ หรือจะเป็น Line แอดนิสสันเป็น @khunaun นะครับ @คุณอั้นนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆ รถดีๆ ยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย